กำลังจะตาย
ใครกำลังจะตาย
มาม่า
<laughs> มาม่าจะอยู่กับซิลเวอร์เป็นนานๆนะ
Thank you.
I love you นะลูก <laughs> หนูพามาม่าไปเอายามาไงเก่งไหม
เอ๊ะ
Yes, thank you นะครับ อืม I love you I love you <laughs>
Body ข้างหลังหายไหม
ข้างหลังก็หายลูก
Why?
นี่ไงดูสิหายแล้วไม่มีแล้ว <laughs> เมื่อคืนมันเป็นยังไงล่ะ
มี มันมีแต่เส้น around your body.
อ๋อเหรอมันเป็นเส้นเหรอลูกมันเป็นตุ่มใช่ไหม
มาค่ะ
ครับ
ที่เดียวมันมีเส้น
แล้วแป๊บเดียวมันก็มีเส้นเต็มเลยแหละลูก
Yeah.
อือฮึ
ค่ะ
ครับ
หน้ามันหน้ามัน look scary.
อะไร look scary ลูก
หน้ามัน
หน้าใคร
หน้าหน้าหน้าหมา
ตอนที่เป็นเป็นตุ่มมาแล้วลูก
Yeah.
Yeah.
มันก็เวเวลามากินอันนู้นก็ยามัน crash into ตุ่มตุ่มก็ตาย
เหรอ แล้วตอนนี้ป๊าม้าเป็นยังไง
ตุ่มตาย หาย
เก่งมากเลย เพราะอะไรนะ เพราะใครช่วยหน่อม้าไว้นะ
Zero.
ช่วยยังไงนะเลย จุ๊บเหรอ?